อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วันนี้นะคะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะ เราจะมาฝึกอ่านนะคะ เราจะมาฝึกอ่านในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ อ่าดูค่ะ เราจะเปิดในหนังสือเล่มนี้นะคะ เราจะเปิดในหนังสือเล่มนี้นะคะ เปิดไปที่ หน้าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบเก้านะคะ จะฝึกอ่านนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง บทละครเรื่องเงาะป่านะคะ บทละครเรื่องเงาะป่าเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ทรงนำมาจากเค้าโครงเรื่องจริงของเงาะซาไก ซึ่งมี ถิ่นอาศัยในแถบจังหวัดพัทลุง โดยเมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองทาง ภาคใต้ได้เสด็จไปหมู่บ้าน เงาะซาไก และแม่เฒ่าเงาะคนหนึ่ง เล่าเรื่องถวาย บทละครเรื่องนี้มีภาษาเงาะสอดแทรกด้วย โดยทรงสอบถาม ภาษาเงาะจากคนัง เด็กเงาะที่พระองค์ทรงนำมาชุบเลี้ยงไว้ และให้ตัวละครตัวหนึ่งมีชื่อว่าคนังด้วย นักเรียนนะคะ เงาะป่าอันนี้นะคะ คุณครู คุณครูเคยไปเจอด้วยนะคะ ตอนเรียนมัธยมนะคะ คุณครูเรียนอยู่จังหวัดพัทลุงนะคะ ก็จะไปเจอ เงาะป่าตัวจริงนะคะ คนที่ภาคใต้หรือว่าคนในชนบทที่นั่นเขาเรียก เงาะป่านะคะ คนที่เป็นเงาะป่านะ เขาจะเรียกว่าผีตองเหลืองนะคะ นักเรียนเขาจะเรียกว่าผีตองเหลือง ทีนี้นะคะ ในภาษาในหนังสือนะคะ เขาจะใช้คำว่าเงาะป่านะคะ ทีนี้นะคะ ชาวชาวเงาะป่านะคะ เขาจะไม่ชอบเนาะ เขาจะไม่ชอบคนที่ไปเรียกเขาว่าเป็นเงาะนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่ชอบนะ แต่ว่าทำไมคะ คนไทยนะคะ ตั้งชื่อเขาไว้ว่าเงาะป่า ทีนี้เรามาดูนะคะ มาฝึกอ่านเรื่องย่อกันนะคะ เนื้อเรื่องย่อของเงาะป่า คนังกับไม้ไผ่เป็นเพื่อนรักกัน เด็กทั้งสองชื่นชม พลานะคะ อันนี้อ่านว่าพลา เงาะหนุ่มผู้เก่งกาจ ซึ่งสามารถต่อสู้และฆ่าเสือตายได้ ชมพลานั้นหลงรักลำหับ สาวสวยประจำหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพี่สาวของไม้ไผ่ ไม้ไผ่จึงเป็นพ่อสื่อให้จนสำเร็จสมประสงค์ แต่ความรักของหนุ่มสาวต้องมีอุปสรรค เนื่องจากบิดามารดาของลำหับ ได้ยกนางให้แก่ฮะเนาบุตรชายของยอปานผู้ใหญ่บ้าน สมพลาทำอุบายลักพาลำหับหนีไป หลังจากนางได้เข้าพิธีแต่งงานกับฮะเนา แล้วฮะเนาออกติดตามจนพบสมพลา และเกิดการต่อสู้กัน รำแก้วพี่ชายของฮะเนาได้ใช้ลูกดอกอาบยาพิษลอบยิงสมพลาได้รับบาดเจ็บสาหัส สมพลาวิ่งหนีสมซานจนกระทั่งได้ไปพบกับลำหับ ซึ่งออกมาตามหาด้วยความเป็นห่วง สมพลาสั่งเสียให้นางกลับไปหาฮะเนา ลำหับจึงใช้มีดสั้นของสมพลาฆ่าตัวตาย เพื่อพิสูจน์รักแท้ที่มีต่อสมพลา ฮะเนาคิดว่าตนเป็นต้นเหตุแห่งการตาย ของคนทั้งสองซึ่งรักกัน จึงฆ่าตัวตายตามนะคะ บทละครเรื่องเงาะป่าเป็นกลอนบทละครตลอดเรื่องในที่นี้คัดมาเฉพาะตอนชมป่า ตอนพิธีแต่งงานและตอนโศกนาฏกรรมเพื่อให้เห็นความไพเราะในการชมธรรมชาติ รวมทั้งความงามของดอกไม้และความเศร้าสะเทือนใจในชะตากรรมของตัวละครที่ให้ข้อคิดสอนใจในการดำเนินชีวิต นักเรียน เดี๋ยวเราไปดูนะคะ หน้านี้นะคะ บอกว่าให้นักเรียนนะคะอ่านละครเรื่องเงาะป่าแล้วบันทึกคำที่นักเรียนไม่รู้ความหมาย มาดูเลยนะคะ มีอันนี้นะคะอยู่ในตอนตอนชมป่านะคะ ไม้ไผ่ทำอุบายเล่าเรื่องให้ลำหับฟังว่า เห็นดอกไม้บานเต็มป่าเพื่อให้นางได้ไปพบกับสมพลาลำหับจึงชวนไม้ไผ่ไปเที่ยวในเช้าวันรุ่งขึ้นไปเที่ยวป่าในเช้าวันรุ่งขึ้นโดยตั้งใจว่าจะไปขุดหัวมันเป็นอาหารด้วย นะคะ อ่ะอันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ สัปดาห์แรกนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านเป็นบทร้อยแก้วบทร้อยแก้วก่อนนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาฝึกอ่านบทร้อยกรองกันนะคะอ่ะวันนี้ให้นักเรียนฝึกอ่านบทร้อยบทร้อยแก้วนะคะให้ชัดก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ เมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัยครั้นรุ่งรางสว่างแสงอโนไทยซามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกล่ำกำไลสายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ล้วนลายย้อมเหน็บประดับ รับมวยนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อนั้นนวลนางลำหับพิสมัย ครั้นรุ่งรางสว่างแสงอโนไทย ซามวัยแต่งตัวไม่มัวมอม สวมมะกล่ำกำไลสายสร้อย ตุ้มหูพวงห้อยดอกไม้หอม หวีไม้ไผ่บรรจงเป็นวงล้อม ล้วนลายย้อมเหน็บประดับรับมวย อีกอันนึงนะคะ แล้วจับจ้องคล้องไหล่ไว้เบื้องหลัง ไม่รุงรังเข้าทีดูดีดูดีสวย ชวนไม้ไผ่ลี ลีลาดนาดนวย รื่นรวยเข้าในดงพงพี อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วจับจองคล้องไหล่ไว้เบื้องหลัง ไม่รุงรังเข้าทีดูดีสวย ชวนไม้ไผ่ลีลา ลีลาดนาดนวย รื่นรวยเข้าในดงพงพี โอเคนะคะ วันนี้นะคะเราอ่านแค่ถึงแค่หน้านี้ก่อนนะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านนะคะ ทั้งหมดสองหน้านะคะ มีหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็หน้าที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ เดี๋ยววันต่อไปนะคะ เราจะมาฝึกอ่านอันนี้นะคะ เป็นบทร้อยกรองนะคะ เป็นบทร้อยกรองอันนี้ให้นักเรียน อ่านเป็นบทร้อยแก้วนะคะ ให้ ให้คล่องก่อนนะคะ นักเรียนอย่าลืมฝึกอ่านกันนะคะ แล้วก็ให้ผู้ปกครองนะคะ เซ็นนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจบให้ผู้ปกครองเซ็น แล้วก็เขียนวันที่ที่เราได้ฝึกอ่านด้วยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาเจอกันในคลิปฝึกการอ่านในคลิปต่อไปค่ะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ